อะ โอ้ อะ เอะ แอะ อือ อะ เออ
Trash.
เจิม skin Thorn ค่ะอุ้ยพระเอิญน้องเพียวรอศพส่งมาให้ค่ะเอามาลงแรงกันนิดนึงค่ะฉันบอกเลยว่าฉันเล่น Thorn เก่งอันดับหนึ่งของ ประเทศฉันพูดเลยมาเดี๋ยวแม่จะโชว์ให้ดู ไม่ยากเท่าไหร่ดอก
So far, exactly as I predicted.
มาค่ะอีเทล ขอยิงหน่อยไปไหน มันจุกกระสุนไอ้อีนี่ยิงค่ะฉันก็ยิงค่ะเอาสิเอาสิสู้กันหน่อยสิสู้กันหน่อยสิอู้มันแรงกว่าว่ะเดี๋ยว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 ก่อนนะคะต้นเกมแรงกว่าใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะว้ายว้ายว้ายไข่ตรงมาไข่ตรงมาเดี๋ยวสิอิสระแน่นะไข่ตรง เถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อีวันเดอร์ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนอีหอยเคลียร์ creep ก่อนเออเออไอ้อีไข่ตรง ไปไหน โอ้โอ้โอ้อีนี่มันดันดันอะไรเนี่ยฮะโอ้อีนี่นี่ยิงไม่หยุดเลย
Behind every big change, the Shadow Hand's usually there.
มาเลยมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ช่วยด้วยวันเดอร์ช่วยด้วยอีวันเดอร์ไปไหน
According to plan.
หย่อยเกิดบ่อเลยค่ะ บ้านบ้านจะแตกแล้ววันเดอร์เมื่อกี้หล่อนไปไหนหล่อนไม่อยู่ช่วยฉันเลยนางผีบ้า อ๋อไปเร็ววิ่งเด้อรวมเลยเร็วข้างบนเยอะมากอีหอยเมื่อกี้นะแต่ย่อมก็มาครึ่งป้อมเลยค่ะกระเทย โอ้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 ยิงนะโอ้ยโอ้ยกระเทยไทยเยี่ยวแตกชี้ปิ๊บ โอ้ยเพิ่งเกิดตายแล้ว โอ้ยป้อมจะแตกแล้วอีกระเทย อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเดี๋ยวมันอยู่ไหนกลัวกลัวค่ะกลัวกลัวค่ะกลัวมากๆเลย มันวาร์ปเก่งมันวาร์ปวาร์ปเก่งมันวาร์ปวาร์ปเก่งใช่ไหมมันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงอีวันเดอร์ตีมันอีวันเดอร์เอามันกลับมาเอามันกลับมาเออนี่เออสวาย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 โอ๊ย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 อย่าดันดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยวายดันไม่โดนวาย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 อย่าดันดิไอ้อุ้ยไม่มาไปกัน โอ้ยป้อมบนแตกที่เรียบร้อยแล้วค่ะล่าสุดโอ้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 ยวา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 ยอีบ้ายิงนะฉันยิงนะอีบ้ามาจากไหนอีบ้าตกใจหมด โอ้มากันเต็มเลยค่ะอีหอยนี่มางานบุญทอดกฐินใครคะ ตอนนี้โควิดเขาไม่จัดงานนะคะไม่ต้องมา ขอห้ามรวมตัวกันเกินห้าสิบคนรู้ตัวไหม หอยไปเลยล่างก่อน เอาไงดีเอาเอาจะเอาตรงไหนเอาฉันจะได้อยู่ถูกเอา
Aim high and plan for the worst.
ตรงไหนจะตบ กันตรงไหนจะมีปลาเค็มตรงไหนจะฉันเพลนฉันเพลนว่ะ เอาตรงนี้เลี้ยงพระไหมคะเลี้ยงพระไหมคะ ยังไงยังไงไม่เลี้ยงพระใช่ไหมโอเคค่ะ ล่าสุดตายสามอะค่ะฮัลโหล ว้าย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 ฉันโดนสะพายฉันโดนสะพายสะพายใส่ของคอใส่เจ้าสิบหอมีลงไหลใครขอดู ตีค่ะเจ๊
Sometimes silence is golden.
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ครึ่งป้อมเจ๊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 ครึ่งป้อมแล้วอ่ะเจ๊อ่ะเจ๊อ่ะอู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 ไข่ตุงมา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  ไปก่อนหอยเดี๋ยวโดนสะพ้ายอีกไม่เอาค่ะ ไม่อยากเป็นสะพ้ายใคร ตอนนี้ ขออยู่เป็นโสดก่อน มาสิยิงนะโอ้ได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 ้ไอ้วันเดอร์อีวันเดอร์ช่วยด้วยอีวันเดอร์ช่วยด้วยอีวันเดอร์ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตามมาเลย
So far, exactly as I predicted.
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อู้อะไรมาว้าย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 เอาไป ไปค่ะตีป้อมกันโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหมันแรงอะไรเบอร์นั่นน่ะโอ้ไข่ตุงมาไข่ตุงมา โอ้ยอย่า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 ค่ะคุณพี่คุณพี่คะอย่ายุ่งกับหนู โอ้ยโอ้ย ว้ายเปี้ยงนี่โอ้โหเบามากอีหอยเบาไม่ไหวแล้วยิงนะยิงนะยิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลัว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 ค่ะกลัวกลัวมากค่ะอุ้ยกลัวมากค่ะกลัวมากค่ะ มามาเดี๋ยวตีป้อมให้เดี๋ยวตีป้อมให้อีหอย
And plan for the worst.
แจ๊ะแจ๊ะอู้อะไรมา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 ว้ายกลัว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 ค่ะตีป้อมมึงค่ะตีป้อมตีป้อมตีป้อมค่ะตีป้อมเออ ไปไปไปเร็ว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 ถอยเร็วถอยเร็วถอยมาอีหอยเดี๋ยวตุยฉันกลัว
So far, exactly as I predicted.
ไปหารอเลี้ยวกันค่ะรอเลี้ยวฉันมาแล้วมาค่ะมาช่วยแล้วเอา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  <laughs> ได้คิวเฉยเลยอุ้ยตายแล้วสตีใครแตะแล้วคิวแรกของฉัน อุ้ยสวยมากมาลาดเขา
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
กลัวกลัวกลัวค่ะกลัว ไปไหนอะ ไปไหนอะ ตีกันค่ะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
แจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะเก็บเงินเก็บทองก่อนนะคะตอนนี้จนมากนะคะ จนมากไม่มีเงินไม่มีทองใช้ดูสิของไม่มีเลยเดี๋ยวจะออกของเวททำไม มี carry ฉันออกของเวททำไมเอานี่มาค่ะอืมดูดเลือดก่อนหอย โอ้ยข้างบนทำอะไรอะรอด้วยมันจุกกระสุนอยู่ มาแล้วมาแล้วมาสารแหน่แล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วมาเดี๋ยวแม่จะยิงให้ไส้พรุนเลยค่ะตีโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้อะไรมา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  ไปก่อนอีหอยกลัว อุ้ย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 มีคนมาเต็มเลยมีคนมาเต็มเลยมันอยู่ในกล้วยมันอยู่ในกล้วย แกแกแกเมื่อกี้มันอยู่ในกล้วยว้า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 ยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันลงจะตายข้างหลังเลยอ่ะ นี่นะนี่นะเออมันโอ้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 ยิงนะไอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ตาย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 โอ้เกือบตุยเกือบเกือบเกือบขิดเกือบขิดไปแล้วค่ะอะไรคะตัวนี้อะไรคะนี้อะไรคะช่วยไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเออฉันอ้าว ล่าสุดตายแปดตัวแล้วค่ะ <laughs> จะโดนพิมพ์ด่าหรือยัง ฉันจะโดนทีมพิมพ์ด่าหรือยังนี่มันลงแรงด้วยนะคะเนี่ยอีหอย
Sometimes silence is golden. So why do you never shut up?
ไหนไหนมายิงโอ้โหโอ้ยโอ้ยช่วยด้ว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 ยอ้าวจะโดนล้วงอ้ายช่วยด้วยอ้าย ไม่เอาได้
Behind every big change,
โอ้ตีคีบก่อนไหมยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อย่ายุ่งกับฉันอีบ้าอย่ายุ่งกับฉันปล่อยฉันไปช่วยด้วยไม่รู้จะอยู่ข้างหลังดิโอ้ ตีตายหมดเลยข้างหลังได้เลยยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะมันรู้ข้างหลังหมดเลยอ่ะ ไม่เล่นแล้ว มันรู้จะดาวจะดาวจะยืนได้เลยอ่ะจะหนีเข้าบ้านมันก็มาตีจะในบ้านเลยอ่ะ
Aim high and plan for the worst.
ฟ้องครูพิสมัยแล้ว อีข้างล่างตายแน่อีข้างล่างค่ะอีข้างล่างค่ะอีข้างล่างค่ะโดนไถ่เงินไถ่ทองค่ะเหมือนฉันเลยอีข้างล่างค่ะดูในแมปค่ะอีข้างล่างอีน่าจะตายในสามสองหนึ่งก็ตายแล้ว ฉันก็ไม่รู้ช่วยเธอไงเหมือนกันนะคะเพราะฉันก็เอาตัวเองไม่รอดค่ะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ฉันบอกเลย กลัว กลัวไม่เอาอะกลัวไม่อยากสู้แล้วอะโอ้โอ้ยังไงมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋อกลัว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 หนูกลัวค่ะหนูกลัวหนูกลัว
Aim high and plan for the worst.
อ้าว
So give me your worst. Let's go.
ล่าสุดอีเจนี่นิ่งมาแล้วค่ะ อีเจตื่น อ้าว อ้าว โดนด่าแล้วค่ะมึงเป็นอะไรกันเนี่ย อ้าวแล้วฉันเป็นอะไรคะ อ้าวทำไม moonwalk คะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะเน็ตหลุดเหรอ อ่ะชิบหายแล้วค่ะชิบหายมาเยือนแล้วค่ะล่าสุดอีฉันหลุดค่ะ อ่ะเชื่อมต่อก่อนค่ะอีหอย ยังไง ยังไง เดี๋ยวกลับมาก่อน อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับอีฉันคะ ยังคะ อ่ะชิบหายแล้ว อ่ะชิบหายแล้วค่ะตายแล้ว ตายแล้วฉันโดน report หรือยัง <laughs> อ่ะตายแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวออกเกมเข้าเกมใหม่ก่อนเลยกันอีหอยตายแล้ว กลับเข้าเกมก่อนค่ะอีหอยเกมจบยังอ่ะ มาต่อก่อน มาแล้วเข้ามาแล้วรอด้วย อีหอยล่าสุดรอเลี้ยวหลุดรอเลี้ยวหลุดเสร็จปุ๊บอีฉันหลุดต่อค่ะอีหอย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังมาอยู่ นี่สาเหตุนะคะที่ทำให้เกมฉันหลุดคืออีเมลตัวนี้ค่ะ อีหอยมันไปนอนตรงปลั๊กอินเทอร์เน็ตค่ะ สายหลุดเลยค่ะอีหอยเน็ตฉันหลุดเลย อ้าวทำไมขึ้นหน้านี้คะ อย่างคะ อ้าว เกมจบแล้ว อู้ อู้หนึ่งสิบเอ็ดค่ะอีหอย <laughs> โดน report ด้วยค่ะแน่ๆไม่เหลือ อ๋อตายแล้ว อย่าแชร์คลิปนี้ใครดูนะคะอายเขาค่ะคุณพังมาก